ดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimithetarot ค่ะและคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะเราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกสามารถเลือกดูได้นะคะทั้งแบบลัคนาและราศีค่ะ คลิปนี้นะคะก็ตั้งใจทำไว้ค่ะเป็น guideline guidebook นะคะประจำปีสำหรับคนที่พลังงานตรงกันนะคะ ในคลิปเราก็จะเปิดดูพลังความรักนะคะเป็นภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ รายละเอียดก็จะมีทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยก็จะเป็นคนที่โสดสนิทณช่วงเวลานั้นๆไม่ได้มีใครเลยนะคะส่วนคนมีคู่ค่ะเป็นคนที่มีคู่กรณีคนที่คบหาพูดคุยหรือว่าคนที่คิดถึงในใจนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะได้ฟังอย่างมีความสุขแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดเลยนะคะคนโสดก็คือคนที่โสดสนิทไม่ได้มีใครเลยนะคะก่อนอื่นเราก็จะมาดูพลังงานความรักนะคะภาพรวมของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะจะมาดูทิศทางแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกความรู้สึกของคุณและเขาและคำแนะนำนะคะเราจะมาดูกันบ้างว่าจะมีใครเข้ามาไหมในปีนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะมิมี่ขอดูพลังงานปัจจุบันก่อนนะคะก็คือช่วงปลายเดือนธันวาคมจนถึงช่วงเดือนมกราคมนะคะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องราวความรักของคุณเป็นยังไงบ้างกำลังพบเจออะไรอยู่นะคะ ชาวราศีสิงห์อะค่ะดูเหมือนว่าจะพบเจอเรื่องราวความรักนะคะที่ดูเหมือนว่าจะจบลงไปแล้วแต่ดูเหมือนยังไม่จบอะไรแบบนี้ค่ะเขาคนนั้นนะคะมีลักษณะดูเหมือนว่าเป็นผู้ชายที่นิ่งๆนะคะไม่ค่อยแสดงออกด้านความรู้สึกอะค่ะเป็นคนที่ดูแข็งๆอะไรแบบนี้นะคะ อืมแล้วก็ดูแบบ คือถ้าดูผิวเผินนะคะดูเหมือนว่าเขาไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่สนใจแต่ในเรื่องการงานการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่ใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกอะไรแบบนี้นะคะ สำหรับตัวคุณตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เป็นตัวเองเลยนะคะแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณตัดคนนี้ไม่ขาดอะไรแบบนี้ค่ะทั้งๆที่ตอนนี้ค่ะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นะคะมันจะจบลงไปแล้วนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาอะค่ะยังชัดเจนอยู่ในหัวใจคุณเลยค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆแล้วตัวคุณเองอะค่ะตอนที่พูดคุยกันหรือว่าตอนสานสัมพันธ์นะคะมันมีความสุขมากๆเลยนะคะแต่มันดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วตัวคุณเองนะคะก็ไม่รู้ว่าจะพัฒนาต่อไปยังไงนะคะ ตัวเขาเองก็ดูนิ่งๆไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะแต่สิ่งที่ชัดเจนนะคะก็คือความรู้สึกค่ะที่สองคนมีให้กันนะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะที่รู้สึกแบบนั้นกับเขาอะค่ะ ตัวเขาเองอะค่ะก็คิดรู้สึกถึงความรักที่มีให้กับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาดูนิ่งๆไปอะค่ะ บางคนนะคะอาจจะคบกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนไทย ก็อาจจะเป็นคนแบบต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าแบบ คือต้องใช้การเดินทางเพื่อจะเดินทางมาหากันอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่คนที่แบบเดินไม่กี่ก้าวก็เจอกันแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ชัดเจนพอสมควรนะคะ แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอะค่ะนิ่งไปในความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานความรักภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บ้างนะคะ ว่าคุณจะพบเจอกับอะไรบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะ อืม ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนนั้นอยู่นะคะ ขอพูดถึงสองกรณีแล้วกันนะคะ แต่ว่าที่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าคุณมีคนในใจแล้ว แล้วก็ยังไม่สามารถจะ move on จากคนคนนั้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนคุณแบบ คือก่อนหน้านี้คงจะพยายามค่ะ ที่จะตัดใจแล้วก็ออกมาจากความสัมพันธ์นี้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวคุณจะยอมรับอะค่ะว่าต่อให้คุณเดินหนียังไงสุดท้ายแล้วเขาก็ยังอยู่ในใจอยู่ดี คุณก็เลยเหมือนแบบ อืม ถ้างั้นก็แบบเหมือนเลือกที่จะมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ แต่ในขณะที่มีความหวังอะค่ะ มันก็ดูเหมือนจะเศร้าๆนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ลงเอยกันหรือว่าไม่ได้พูดคุยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวคุณเองดูเหมือนจะเริ่มต้นใหม่ยังไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้อะค่ะ เหมือนกับว่าจริงๆมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าคุณยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่อะค่ะ ตอนนี้นะคะ บางคนอาจจะโฟกัสในเรื่องการงานการเงินหรือว่าความสำเร็จของตัวเองนะคะ เหมือนคุณทุ่มเทให้กับความสำเร็จของตัวเองซะมากกว่าค่ะ มากกว่าในเรื่องของความรักนะคะ จริงๆก็มีคนเข้ามาให้เลือกมากมายนะคะ แต่ว่าคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรอะค่ะ คนที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้นะคะ จะต้องเข้ามาอย่างชัดเจน แล้วก็เหมือนต้องมีความพยายามที่จะจีบคุณมากทีเดียวนะคะ ถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ เพราะว่าคุณก็ค่อนข้างจะยึดติดยึดมั่นนะคะ แล้วก็เหมือนฝังใจไปแล้วอะค่ะ ว่าเรายังรักคนนี้อยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กรณีที่สองนะคะ ที่ สำหรับคนที่โสดแล้วไม่มีใครเลยจริงๆอะค่ะ อืม จริงๆดูจากหน้าไพ่แล้วก็พลังงานนะมัน มันไม่เหมือนคนที่โสดสนิทแบบไม่ได้มีใครในใจอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าขออ่านเผื่อกรณีคนที่ไม่มีใครจริงๆแล้วกันนะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้อะค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คุณจะรักตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็รู้จักเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วก็อยากจะมีความรักที่ดีอะค่ะ แต่มันเหมือนมีเรื่องอดีตอะไรบางอย่างที่น่าเศร้าสำหรับคุณนะคะ ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ ที่ทำให้คุณ เอ่อ เหมือนยังย้อนนึกถึงมันตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะ ว่าทิศทางแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อะค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ ในบางคู่นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ มันอาจจะมีการดูแลเอาใจใส่กันและกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงหรือว่าวางแผนอนาคตอะไรแบบนี้ค่ะ จะมีแต่ความรู้สึกดีๆ หรือว่าความรู้สึกรักที่มอบให้แก่กันอะไรแบบนี้นะคะ ในบางคนนะคะ อาจจะมีการโคจรกลับมาพบกันนะคะ กับคนเก่าๆนะคะ หรือว่ามีการคืนดีก็ได้นะคะ คนคนนั้นนะคะ จริงๆแล้วก็เหมือนเป็นลักษณะของคนเดิมเลยนะคะ ที่คุณได้พบเจอค่ะ ก็คือเป็นคนที่นิ่งๆ อีโก้สูงนะคะ แล้วก็ เหมือนโฟกัสในด้านการงานการเงิน คนคนนี้จะเป็นคนที่ต้องประสบความสำเร็จก่อน ถึงจะอยากจะมีความรักที่มั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวเขาและคุณนะคะ อาจจะผ่านอะไร อดีตอันเลวร้ายมาด้วยกันนะคะ หรือว่าเคยทำให้กันเสียใจอะค่ะ ในอดีตนะคะ ไม่ใช่ปัจจุบันค่ะ แต่ว่ามันก็มีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนนะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือความชัดเจนนะคะ แล้วก็ เป็นอะไรที่เหมือนแบบ อารมณ์แบบตรวจสอบได้ แล้วก็รู้สึกว่าสบายใจว่าเขาไม่ได้ทำอะไรลับหลังอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณถามถึงคนเก่าๆอะนะคะ อืม ดูเหมือนว่าทุกอย่างมันจะนิ่งอยู่นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณนะคะในปีนี้นะคะ อยากจะมีความรักที่มันมั่นคง แล้วก็เติมเต็มความสุขให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณจะต้องหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้ก่อนนะคะ เอ่อ อย่ามัวแต่นั่งรอเขาหรือว่ารอเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ คุณสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เลิกลังเลสงสัยนะคะ ว่าแบบจะมีคนดีๆเข้ามาไหมอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วก็สร้างมันขึ้นมานะคะ ว่าคุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากจะให้ใครมองคุณยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าอยากให้คนที่เข้ามาเป็นคนที่เหมาะสมคู่ควรนะคะ เราก็ต้องสร้างตัวเองให้คู่ควรก่อนอะไรแบบนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าในปีนี้จะมีใครเข้ามาบ้างไหมค่ะ สำหรับปีนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปีที่เหมาะสมนะคะ ในการเริ่มต้นใหม่ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันดูเหมือนเป็นปีที่ปีแห่งการรอคอยอะค่ะ แล้วก็ปีแห่งการรักตัวเอง มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ อันดับแรกอะค่ะ คุณอาจจะต้อง move on ให้ได้ก่อนนะคะ กับเรื่องราวเก่าๆ หรือว่าความรักครั้งเก่าอะไรแบบนี้ค่ะ ปีนี้เหมือนเป็นปีที่คุณจะต้องเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก หรือว่า เหมือนทำอะไรให้มันดีขึ้นในเรื่องราวของความรัก แต่เป็นการ work กับตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะเป็นการเคลียร์ปมในใจนะคะ หรือว่าเหมือนการเรียนรู้อะไรบางอย่างที่ทำให้ความรักมันสำเร็จได้อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เหมือนกับสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอะค่ะ เช่นการปฏิบัติตัวหรือว่าการ action อะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ความรักมันสมหวังได้ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงมันอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้อะค่ะในปีนี้คืออะไรคะ เพื่อจะให้มีความรักที่สมหวังแล้วคุณก็มีความสุขในเรื่องราวของความรักนะคะ อันดับแรกนะคะ ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์อะค่ะ ที่ยังไม่สมหวังในความรักนะคะ จะต้องมีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะได้เจอรักดีๆอะค่ะ ไม่ใช่รักที่เอ่อเงียบเหงาหรือปล่อยให้คุณอยู่คนเดียว หรือว่าคนที่ทิ้งคุณไป เวลาที่คุณเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนเราตกอยู่ที่นั่งลำบาก หรือว่าสถานการณ์ที่ลำบากแล้วเขาไม่ได้ช่วยเหลือเราอะไรแบบนี้ค่ะ คนคนนั้นนะคะจะต้องเป็นความรักที่ เหมือนค่อยๆพัฒนากันไปนะคะ เป็นอะไรที่มันมั่นคงอะค่ะ ไม่ใช่คนที่ทำให้เราเจ็บปวด แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองในความสัมพันธ์นะคะ จะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนกับเราอะค่ะ ว่ารักเราแบบไหน แล้วเราก็ต้องรู้จักเลือกด้วยนะคะ ว่าเราอะ อะไรที่สิ่งที่ดีกับเราหรือไม่ดีกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้จักคุณค่าของตัวเองได้นะคะ การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงค่ะ คุณจะได้เจอรักดีๆนะคะ แล้วก็ความรักที่สมหวังค่ะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ หรือว่าคนใหม่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่ดูมีอำนาจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านายอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถึงไม่ใช่เจ้านายของเรา แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีลูกน้องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ จะได้กลับมาคืนดีมาพูดคุยกันค่ะ แล้วก็มีการสื่อสารกันที่สามารถพัฒนาขึ้นไปได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือตอนที่คุณนะคะ สามารถที่จะมีความรักที่มีความสุขได้ค่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขาเป็นใคร หรือว่าแบบ เป็นคนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือคุณนะคะ สามารถเป็นความสุขให้กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็เติมเต็มตัวเองได้อะไรแบบนี้ค่ะ เน้นความสุขแล้วก็ความรักในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วคนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าแบบเข้ามาจีบอยากแสดงความรู้จักอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินแล้วอะค่ะ คนเหล่านั้นเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาทำความรู้จักหรือว่า เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงค่ะ ไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณสับสนวุ่นวาย หรือว่าคนที่เข้ามาไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้นะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วดูเหมือนว่าคนที่จะเข้ามาที่แบบ ชัดเจนกับคุณจริงๆ เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากเลือกใครในปีนี้ค่ะ ให้สร้างความสุขให้ตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณนะเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับใคร แล้วก็ความรักแบบไหนนะคะ จะทำให้คุณเลือกคนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่รู้จักคุณค่าตัวเองก่อน แล้วก็ใส่ใจตัวเองก่อนค่ะ คุณถึงจะได้เจอความรักนั้นนะคะ มันจะมีการปรับจูนเข้าหากันนะคะ แล้วความรักมันก็จะสำเร็จได้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าทำยังไงคุณถึงจะสมหวังในความรักในปีนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์อะค่ะ บางคนเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ กับการที่ไม่ได้พูดคุยกันนะคะ เหมือนตัวคุณนะคะ ยึดติดกับผลลัพธ์นะคะ ว่าจะต้องเป็นคนนี้ ความรักกับคนนี้จะต้องสำเร็จเท่านั้น จะต้องมีความสุขเท่านั้น ถ้าไม่มีเขาเราจะไม่มีความสุขอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าความรักเนี่ยทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วก็ทำให้เราเครียดนะคะ มันไม่ใช่รักที่ดีนะคะ ความรักมันจะต้องแบบกินอิ่มนอนหลับ มีความสุข รู้สึก รู้สึกว่าสบายใจอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาคนนั้นทำให้คุณเสียใจอะค่ะ ก็ลองปรับความรู้สึกอะค่ะ ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อน หรือว่า เหมือนเป็นอะไรที่มันอยู่ด้วยแล้วสบายใจอะค่ะ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าบิวอะไรไปด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต้องบอกเขาก็ได้ค่ะว่าแบบลองลดสถานะเป็นเพื่อนกันเถอะหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าแค่ทำดีด้วยกัน หรือว่ามอบสิ่งดีๆให้แก่กันนะคะ เหมือนเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าปรับความรักให้เป็นแบบนั้นได้ค่ะ ตัวคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันบ่อยขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ถึงครับว่าประสบความสำเร็จหรือว่าสมบูรณ์ แต่มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ก็คือมีการสื่อสารกันบ่อยขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนเขาอยากให้คุณนะคะ ปรับความรักเป็นเหมือนคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็เป็นความหวังดีให้แก่กันนะคะ อะไรที่มันไม่ดีอะค่ะ ก็อย่าส่งพลังงานให้แก่กันเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบอย่าเพิ่งถามหาความชัดเจนในตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขารักเรานะคะ เขาจะชัดเจนเอง แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีเองอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ใช้ชีวิตให้สนุกสนานแล้วก็ชิลๆไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารักเราแล้วก็อยากจะมีเราในชีวิตนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายที่พยายามเองนะคะ เมื่อทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นนะคะ หรือว่าตอนที่เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามาหรือว่าจะมีคนดีๆเข้ามา ที่จะพยายามมีคนในชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ หรือว่าคุณควรปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ ดูเหมือนว่าตอนที่คุณนะคะ เลิกมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาแล้ว แล้วก็เลิกคิดถึงเขาแล้วอะค่ะ ถึงตอนนั้นน่ะ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเองนะคะ เหมือนกับว่าเขาอะค่ะ ไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว ณ ตอนนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าอยากแอบสอดส่องหรือว่าเมียงมองอยู่ ดูเหมือนตอนนี้บางทีเขาก็อาจจะแอบส่องคุณอยู่ก็ได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณทำตัวเหมือนว่าไม่ได้สนใจเขาแล้วอะค่ะ เขาอาจจะอยากกลับมาชัดเจนกับคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาแบบ เหมือนถ้าไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ บางคนนะคะ ชาวราศีสิงห์ตัวคุณเองก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณควรจะทำยังไง หรือว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำอะค่ะ คือ ต้องทำตัวเองให้มีค่านะคะ ทำเหมือนว่า เหมือนถ้าเกิดว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ แต่ไม่ใช่การปฏิเสธนะคะ เหมือนทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วอะเรามีค่านะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเข้ามาในชีวิตอะ เขาจะต้องจริงจัง จริงใจ แล้วก็ชัดเจนเท่านั้น ถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้อะค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ หรือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีก็พออะไรแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นนะคะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักในปีนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงอะค่ะ แค่บางคนนะคะ รู้แต่ว่าไม่ทำเท่านั้นเองอะไรแบบนี้นะคะ บางคนเนี่ยนอกจากเขาจะส่องเราแล้ว เราก็ยังส่องเขาด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนเราอะค่ะ อยากจะ take action อะไรบางอย่าง อยากจะแบบไม่อยากจะอยู่นิ่งๆแล้ว อยากจะปรับความเข้าใจ อยากจะสานสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแบบค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ ชาวราศีสิงห์ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องความรักอะค่ะ ก็คือในปีนี้อะค่ะ อยากจะให้คุณค่ะ เอ่อ เพิ่มคุณค่าให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ เหมือนอยากให้คุณนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้คุณเห็นคุณค่าตัวเองก่อนว่าคุณเป็นยังไง แล้วก็อยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากจะให้คนอื่นเนี่ยเห็นคุณค่าคุณยังไงค่ะ ให้บิวมันสร้างมันขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้เราเชื่อจริงๆค่ะ ว่าเราเป็นแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้มองที่อนาคตเยอะๆนะคะ ไม่ใช่มองแค่ปัจจุบันค่ะ เพราะว่า เหมือนกับถ้ามองอนาคตไปด้วยค่ะ สายตาเราจะกว้างไกลขึ้นนะคะ แล้วบางทีเราอาจจะเจออะไรดีๆ หรือว่าเพชรเม็ดงามก็ได้นะคะ ในปีนี้ค่ะ มาดูกันค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะในปีนี้ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการบิวตัวเองหรือว่าสร้างอะไรที่มีคุณค่าให้กับตัวเองอะค่ะ แล้ว ดูเหมือนว่าจริงๆแล้วมีคนที่กำลังมองคุณอยู่หรือว่าเล็งคุณอยู่ก็ได้นะคะ แค่คุณนะคะใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานขึ้นมามากกว่านี้หน่อยอะค่ะ มันอาจจะทำให้เขา กล้าที่จะเข้ามาหาเรามากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ควรทำอะค่ะ ก็คืออยากจะให้เลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำให้เราทุกข์ใจอะค่ะ ก็ลอง ลองพิจารณาดูค่ะว่าเราควรจะมีสิ่งนั้นอยู่ในชีวิตไหม หรือว่าควรจะเอาออก หรือว่าควรจะแบบรีไซเคิลยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรารู้จักเลือกสิ่งที่ดีหรือไม่ดีอะค่ะ ให้อยู่ในชีวิตนะคะ คุณจะพบความสุขมากขึ้นค่ะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น แล้วเป็นความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบ สุขๆทุกข์ๆอะไรแบบนี้ค่ะ ดูเหมือนปีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้จักเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะคะ มีเกณฑ์นะคะที่จะมีความสุขในเรื่องราวของความรัก แล้วก็เป็นความรักที่อบอุ่นเหมือนคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงมีมี่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ประสบความสำเร็จในความรักทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เอ่อ รักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะรู้ค่ะว่าคนดีๆคนไหนค่ะ ที่คู่ควรเหมาะสมกับเราค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ mimithetarot นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะ ที่ส่งมอบกำลังใจให้มีมี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปดวงความรักเดือนมกราคมของพวกคุณค่ะสำหรับวันนี้มีมี่ไปก่อน